โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนเพจทุกท่านเจอกันอีกแล้วครับแตงโมผู้ชายบ้านกับเพจยุ้ยบ้านเยอะครับผมวันนี้มารีวิวบ้านแถวโซนพระยาสุเรนทร์ครับอันนี้อยู่ซอยพระยาสุเรนทร์สี่หมู่บ้านธีรวรรณครับผมนี่เลยครับด้านหลังโมนี้เลยเป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำมีห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้องน้ำข้างล่างก็มีอีกหนึ่งด้วยนะอ่าเหมาะสำหรับคนที่อยากอยู่ข้างล่างนี่เลยครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าว่าภายในตัวบ้านเราจะเป็นยังไงน้องยุ้ยจะแพนรอบๆก่อนไหมดูถนนไหมอ่ะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยอ่านี่ดูถนนของเรานี่อยู่ต้นต้นซอยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นถนนใหญ่ตัดตัดผ่านไหมรถอ่ะแป๊บเดียวถึงหน้าปากซอยเราแล้วอ่ะเข้าบ้านกันเลยดีกว่านี่โซนแรกก็จะเป็นโซนลงจอดรถนะครับผมนี่เลยครับอ่าหลังคาอะไรทำให้ใหม่นี่สูงเลยคุณผู้ชมรถกระบะเสริมคอกสามารถจอดได้ไม่มีปัญหาแล้วก็นี่ครับมีของแถมเป็นแทงน้ำปั๊มน้ำครับผมอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะถ้าใครใช้ห้องน้ำไม่ระวังนะฉีดๆอยู่เนี่ยติดกำแพงนะคุณผู้ชมเมน้ำติดกำแพงครับอย่าคิดเยอะนะน้ำติดกำแพง <laughs> โอเคครับผมนี่ครับนี่เราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่นะคุณผู้ชมนี่แล้วมีการตกแต่งโรยหินไว้ตกแต่งด้านข้างด้วยเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เราก็ทาสีใหม่อ่ะโครงสร้างหลังคาก็ทำใหม่อ่ะตรงนี้ส่วนตรงนี้เป็นประตูทางเข้าบ้านก็จะเป็นบานสไลด์แบบใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมใหญ่มากนี่สูงประมาณสองเมตรได้แล้วกว้างมากๆด้วยขนตู้ขนเตียงเข้าสบายๆเลยแล้วมี นี่มุ้งลวดแถมไปด้วยนะพร้อมกับนี่ยังไม่หมดยังไม่หมดมีผ้าม่านอีกเอ้ามีอีกมีอีกนี่คุณผู้ชมเห็นไหมมีม่านสองชั้นเลยทั้งม่านทึบม่านใสนะอ่าเข้ามาในบ้านเลยครับเชิญเลยครับผมน้องยุ้ยเอ้ยเชิญคุณผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับผมห้องรับแขกของเราเป็นไงบ้างโอ้สวยสวยสวยครับผมนี่มีของแถมเต็มเลยนี่โซฟาให้สามตัวเลยเป็นตัวเล็กสองตัวตัวแบบตัวยาวหนึ่งตัวนะแล้วก็นี่ครับมีโต๊ะรับแขกแล้วชุดพรมนะอ่าแล้วก็อยากจะบอกว่าตะกี้มีม่านตรงประตูใช่ไหมตรงห้องอื่นก็มีนะคุณผู้ชมดูฝ้าอะไรเราตกแต่งสวยทำใหม่หมดเลยนี่ไฟเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นในเห็นในกล้องมันเป็นสลับสีด้วยนะอ่าแต่ถ้าเห็นกระพริบกระพริบไม่ต้องตกใจนะครับเป็นปฏิกิริยาเกี่ยวกับกล้องเนาะอ่ะพอตรงนี้ก็จะมีแบบโซนรับประทานอาหารนะคุณผู้ชมเราจะแถมเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ก็เป็นโต๊ะรับประทานอาหารเหมือนเดิมครับโต๊ะหนึ่งตัวกับเก้าอี้สี่ที่นั่งนะอ่าตรงนี้เพิ่มเติมคือมีอันนี้แถมไปด้วยคุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าโซฟาแบบแบบอะไรสักอย่างถุงถั่วหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ่าเขามีเขาจะมีศัพท์ที่ของเขาเป็นแบบโซฟาแบบนี้นะตอนมาตอนหลังบ้านนะคุณผู้ชมจะมีห้องเพิ่มเติมอีกสองห้องก็คือเป็นห้องน้ำกับห้องนอนนี่เลยนี่ห้องนอนเราอยู่ตรงนี้ครับมาดูนี่ อ่านี่แล้วอยากจะบอกว่าห้องนอนตรงนี้อยู่ใกล้ห้องน้ำเลยถ้าแบบผู้สูงอายุเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำสะดวกเลยถ้านอนห้องนี้นะ อ่ะมันก็ได้อยู่ติดกับครัวนี่เลยครับผมนี่มีห้องน้ำห้องครัวอ่ะส่องดูห้องน้ำกันสักหน่อยครับผม เป็นยังไงหน้าตาห้องน้ำเราอ่ะออกสีเทาๆขาวๆคุณผู้ชมแล้วก็มีแบ่งแบบเป็นโซนอาบน้ำเปียกแห้งไว้นิดนึงนะแล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะปูกระเบื้องปูเต็มทั้งห้องเลยอ่ะส่วนห้องครัวก็ปูเต็มเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ครับผมอ่ะโซนอาหารนี่ปูเต็มเลยไม่ต้องกลัวเลยเธออุ้ยสวยนะออกโทนสว่างๆคุณผู้ชมนี่มีแถมเหมือนเดิมเป็นเคาน์เตอร์นะซิงค์ล้างจานแล้วก็ฮูดเตาเหมือนเดิมได้ส่วนมุมซักผ้าก็อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันครับคุณผู้ชมทำปลั๊กทำก๊อกทำท่อเรียบร้อยแล้ว สามารถนำเครื่องซักผ้ามาติดตั้งใช้งานได้ทันทีเลยครับผมไปชั้นหนึ่งเราหมดแล้วเดินขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอช้าอุ้ยดูดิดูจากมุมนี้สวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะบ้านนี้นะอ่าแล้วกว้างด้วยไปเดินขึ้นบันไดกันดีกว่านี่เป็นบันไดปูนคุณผู้ชมโอ้ลายกระเบื้องก็สวยมากเลย <laughs> เป็นลายสวยเลยไม่เหมือนบ้านใครเลยนี่สวยสวยสวยอ่ะมาถึงชั้นสองกันแล้วคุณผู้ชมไหนไปดูห้องไหนกันก่อนดี เริ่มจากห้องด้านหน้าเราเลยแล้วกันไปห้องนอน master ครับผมโอ้โหนี่ อย่างใหญ่คุณผู้ชมเลยเห็นไหมโมบอกแล้ว ข้างล่างมีแถมม่านข้างบนก็มีแถมม่านให้ทุกห้องเลยนะ ห้องนอนทุกห้องมีม่านแถมให้หมดนี่ครับ นี่แต่เดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นระเบียงคุณผู้ชมเห็นเสาไหมตัวนี้มันจะเป็นระเบียงแต่เราตีแบบเป็นห้องรวมไปเลยห้องเราได้กว้างๆขึ้นนะได้พื้นที่ใช้สอยเต็มๆเลยครับและส่วนต่อไปเป็นห้องน้ำครับคุณผู้ชม อ่าห้องน้ำชั้นบนของเรานี่ ออกธีมแนวสว่างๆเพิ่มเติมคือมีที่วางของแบบลอยทำไว้ให้ด้วยนะอ่าสุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนข้างล่างเลยครับผม ส่วนห้องต่อไปนี่ มีไฮไลท์นะห้องนี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่มีห้องนอนแค่นี้นะมันยังมีด้านหลังต่อไปเป็นระเบียงด้วย terrace คุณผู้ชมนี่ครับลมเย็นสบายมากเลย นี่ โอ้โหลมเย็นสุดๆคุณผู้ชมนั่งเล่นได้เหมือนมีห้องแบบห้องอีกห้องหนึ่งเป็นแบบโซนกว้างๆมานั่งชิวๆนอนเล่นก็ยังได้นะคุณผู้ชมนะ หรือจะซักล้างก็ได้นี่คุณผู้ชมเพราะเราทำก๊อกไว้ให้แล้วด้วย อ่าเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมน้องยุ้ยบอกจบคลิปนี้จบตรงนี้เลยก็ได้เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ที่พระยาสุเรนทร์ซอยสี่หมู่บ้านธีรวรรณครับผมทวนอีกทีหลังนี้ สิบเก้าจุดแปด ตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำคุณผู้ชมท่านใดสนใจตามหาบ้านโซนนี้อยู่โซนแบบรามอินทราใกล้แฟชั่นเนี้ยหลังนี้ก็ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมอยู่ต้นๆเลยติดต่อเบอร์ด้านล่างครับผมศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่งแตงโมผู้ชายหลายบ้านแล้วก็ ศูนย์ หก สอง แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า เก้า น้องยุ้ยบ้านเยอะครับผมทั้งแชททั้งไลน์ทั้งโทรได้หมดเลยก็ฝากไว้ครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เจอกันบ่อยๆและเจอบ้านสวยๆทุกหลังที่นำเสนอครับผมก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ